สวัสดีครับ ผมTUMROTORshop ครับ นี่ครับเราตามตามสายนิ่งนะฮะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาดูชาวแก๊งนะครับ FPV Racing ครับ FPV Racing ก็คือลำอ่าลำ quad นะฮะไซส์ประมาณ สองหนึ่งศูนย์ สองห้าศูนย์ หรือตอนนี้อาจจะมีไซส์ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เล็กๆสี่ใบพัดนะครับ แล้วก็ใช้บอร์ดควบคุมแค่ให้มันบินได้เฉยนะฮะไม่มีจะไม่ใส่จะไม่ใส่ดาวเทียม จะไม่ใส่ตัวช่วยในการบินนะครับ แล้วก็ใส่แว่น ใส่แว่นมองผ่านจอนะครับ แล้วก็บิน ลอดสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ เราจะมาดูการเล่นและวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ กับแก๊งนี้ครับ Crazy Dog ครับ Flying Team ครับ โอเคครับ
ช่องเดียวกันช่องเดียวกัน
อันนี้นะครับ ชาวแก๊ง Crazy Dog นะครับ อย่าไปวางกล้องโอ้โหโอ้โห
สวัสดีครับโอ้ ย
เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ถ่ายเล็กกล้องถ่ายถ่ายอยู่ นะครับคุณอาทิตย์นะครับ อันนี้น้องริวนะครับนี่พี่น้องครับพี่น้อง คนบุกเบิกวงการ FPV นะครับ
สี่ห้าพันก็บินได้แล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ ประมาณ
เป็นแสน
เป็นแสนครับ ยังพิมพ์ล็อกไปล็อกได้อยู่
ตีหน้าเศร้าเล่าความเคล็ด
แล้วจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการบินและการเล่นคร่าวๆเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวติดตามได้ครับกับแก๊งนี้ครับ
ตกไปแล้วที่เดียวกันเลย
Crazy Dog ครับ Flying Team ครับ
พี่ย้ายช่องดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวให้หมด
เก็บตลอด
เครื่องเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับ อ่าวันนี้เป็นเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมมาดูครับ
มาดูนะได้ข่าวว่าซุ่มซ้อมเตรียมลงแข่งใช่ไหมฮะ
ประชาชนมาดูครับ
เดี๋ยวนี้จะมีแมตช์ใหญ่ใช่ไหมครับ อ่า
แข่งที่จบลครับ
สิ้นเดือน จะปลอ
ที่จบลครับ
อ๋อนี่ก็ตัวตัวเก่งคนนี้นะครับนั่งตัวเก่งเล่นตัวเก่งตลอดเลยครับ
ตัวเก่งแม่ตัวเต็งเนี่ย
นั่ง เนี้ย จิกเท้าตลอดเลยครับนี่คุณอาทิตย์ครับคุณอาทิตย์ครับ คนนี้พัฒนาการไวนะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับ โอเคครับคุณอาทิตย์
แผ่นเดียว ทีนี้นกไปหกตัว
จับ จับไปปุ๊บโอ้โหเฮ้ย
ครับน้องเรียว
คือ สองรอบครับคุณตั้ม
เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อ
ชนกระจาย ขอชนซุ้มครับไขน็อตนิดนึง
แล้วพี่วีในชนกันเรื่องปกติใช่ไหม
ปกติครับ
มันเสียหายไหมฮะ
นิดหน่อยครับบางที
อ๋อ
ซื้ออะไรเตรียมไว้เผื่อ
ก็ ซ่อมซ่อมได้นะครับ
กรณี ใช่ครับไม่ยาก
มันมันมันลำเล็กนะมันเลยเสียหายไม่เยอะเวลาตกกระแทกอะไรนะฮะ
ไม่เยอะ ทนฮะทนเทียบอย่างอื่นทนมาก
ลำนี้ของยี่ห้ออะไรครับ
อันนี้ kds kylin ครับ
เคเไคดินเป็นชุดสำเร็จเลยป่ะครับ
ครับผม สำเร็จครับผม
ประกอบมาเลยใส่
ประกอบมาเลย
ใส่วิทยุบินได้เลย
ใช่ครับก็ใส่ receive บินเลย
โอเค โอเคครับขอบคุณครับ ครับคุณมดครับคุณมด
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับคุณมดนี่ก็อะไรครับช่างมือหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับผม
อ่ารื้อทั้งวันครับรื้อทั้งวัน
อ่า ประกอบไม่ค่อยได้ครับ
อ่า
เก่ง
นี่ครับดีๆก็รื้อพังนะครับแล้วก็ทำใหม่
อ่าครับผมอ่า
โอเคคุณมดเล่นนานไหมครับ เอฟพี วี
เล่นตั้งแต่ช่วงกุมภาครับผม
ช่วงกุมภาตอนนี้ก็โปรเลยครับ
ยังไม่พัฒนาไปถึงไหนเลยครับ
อ๋อไม่น่าดูขายใหญ่ๆเดินเก็บบ่อยใช่ไหมฮะ
อ่าเดินทั้งวันครับผม
อ๋อเดินทั้งวันครับ
จะเปลี่ยนไปแข่งเดินทนแล้วฮะ
เดินเพลิน เรื่องไม่ยากนะครับ
ไม่ยากครับผมอ่าแต่จะให้เก่งยากครับผม
ไม่ยาก ไม่ยากคือ จะให้เก่งยากโอเคเข้าใจครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโป่ง
โป่งบิ๊กเบิร์ดนะครับ
ครับผมโอ้วันนี้เอาลำนำมาบินครับ
ใช้ Vortex Immersion Vortex ครับ
อีมอร์ทันวอเทคใช้ดีนะฮะ
ดีครับดีมาก
รุ่นนี้ก็มาเป็นชุดสำเร็จเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ รุ่นนี้มาเป็นเฟรมคาร์บอน แล้วก็มอเตอร์ T มอเตอร์นะครับ
ทีมอเตอร์
แล้วก็ขาพับได้
โอ้ขับพับได้ด้วย
เก็บได้นะครับ
อ๋อ
นี่นะมาพร้อมกับชุดส่งภาพในตัวและกล้อง
โอ้โห
พร้อมเสร็จสรรพเลย
บินได้เลยใส่วิทยุบินได้
บินได้เลย
เลย
plug and play
plug and play
ครับ
plug and เก็บ โอเคนะครับ
ถูกต้อง ตอนนี้เก็บ
อ๋อ
เน้นเก็บอยู่
นี่คุณโป่งก็ซ้อมไปลงแข่งเหมือนกันไหมฮะช่วงสิ้นเดือน
ลงแข่งด้วยครับ แต่ว่าไปเป็นสีสัน
สีสัน
ไม่ใช่ตัวเกรง
หรือเรียกอย่างนี้ว่าไม้ประดับใช่ไหมฮะโอเคเข้าใจเข้าใจโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากคุณโป่งครับสวัสดีครับ
ถูกต้องแล้ว ครับ
คุณน้องสวัสดีครับ
มันหยุดเฉยๆแหละ
สวัสดีครับ
คุณน้องเล่นลำเรื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น แซด เอ็ม อาร์ เป็นเป็นเป็นไฟเบอร์
อย่าไปเชื่อเขานะครับ
อ๋อ
เป็นไซส์สองห้าศูนย์
ประกอบเองใช่ไหมลำนี้
ใช่แล้ว
โอเคนี่ลำที่ไหลของคุณน้องนะครับ
อันนี้ลำที่สองเอง
อันที่สองเอง
ใช่ เพราะว่ามันทนมาก แซด เอ็ม อาร์
อ๋อ
คาร์บอนแนะนำ
โอเคอันนี้เฟรมยอดนิยมเลย
ตีลังการ้อยรอบไม่เป็นไร ลำที่สองเอง
โอเคโอเคโอเคครับขอบคุณครับ
นี่นะครับ อันนี้ เอนะครับ เอคือด็อกครับ กำลังบิน FPV อยู่นะครับ อันนี้จริงเวลาบินเนี่ยโลกส่วนตัวเขาจะสูงมากนะครับ เราอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ เราจะไปจับแขนจับขาเขาอย่างนี้ไม่ได้นะฮะมันก็จะร้องเขาจะร้องเห็นไหม มันจะทำให้ลำตกได้นะครับ อันนี้เราจะทำให้ดูคร่าวๆว่าไม่ควรไปยุ่งกับเขานะครับโอเคครับ เดี๋ยวก็บินเสร็จแล้วค่อยสัมภาษณ์นะครับ อ้าวโอเคนะครับ เราได้เห็นขั้นตอนการบินและวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ของชาวทีมนี้นะฮะ CrazyDogs Flying Gang นะครับ โอกาสหน้านะครับ ถ้าเรามีโอกาสมาใหม่นะครับผมจะมาถ่ายดูอีกว่า เขาเล่นกันยังไงกันฮะวันนี้ขอไปคร่าวๆก่อนละกันเพราะอ่าไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาถ่ายนะฮะวันนี้ออกมาเล่นเฉยๆนะครับ โอเคทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ
มา
สวัสดีครับ
ตั้งตรงนู้นบิน
โอ้โห